ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนต่อการติวสอบตัวยาสมุนไพรนะครับในตอนที่น่าจะเป็นตอนที่ห้าแล้วนะฮะ อันนี้ก็ภาพนี้นะครับก็จะเป็นเถา นะเป็นไม้เถาใบก้านแข็งใบแข็ง นะครับเราเรียก ต้นที่ว่าขมิ้นเครือขมิ้นเครือนั่นเอง นะเถาแก่ของเขาจะออกเป็นเนื้อสีเหลือง นะเป็นลายสวยงามและสีเหลืองจัดเลยนะครับเป็นลักษณะเด่นถ้าใครมีตัวยาแห้งตัวนี้อยู่ให้ดูขมิ้นเครือเราเรียกอีกอย่างว่าแห้ม นะขมิ้นเครือเรียกว่าแห้มนั้นตัวนี้ก็ใช้ลดเบาหวานใช้ลดไข้ซึ่งขมมาก ในบางช่วงเมื่อหลายปีก่อนก็มีการกระแสกัน การฮือฮาต้น แห้มซึ่งมาจากเมืองลาวนะครับเอามาขายกันเป็นล่ำเป็นสันว่าลด สามารถใช้ลดน้ำตาลลดเบาหวานแล้วก็จริงๆแล้วเขาขมมากแล้วลดไข้ได้ด้วยนะครับ แต่บ้านเราเรียกว่าขมิ้นเครือนะครับจำนะฮะ อันนี้นะเป็นลักษณะเป็นไม้วัชพืชนะฮะก็เป็นเถานะครับแตกเถาออกไปแล้วก็ตามตามก้านใบนี้ก็จะออกเป็นสี สีเงินเงินบอลบอลมีขนเล็กๆแทรกอยู่นะครับ ส่วนท้องใบก็เช่นเดียวกันท้องใบด้านหน้าใบจะเขียวส่วนท้องใบก็จะออกเป็นกำมะหยี่แล้วก็สีเงินนะครับชัดเจนอันนี้เราเรียกว่าตาลหม่อน นะตาลหม่อนก็อยู่ในส่วนของ รากตาลทั้งห้าก็คือรากตาลหม่อนตาลตาล ตาลดำตาลเสี้ยนตาลหม่อนตาลขโมยตาลตะโนดนะฮะอันนี้ก็เป็นรากตาลทั้งห้าซึ่งมีฤทธิ์เบื่อเอียนเหมือนกันใช้ขับพยาธินะแก้พิษตาลสางนะครับหรือพยาธิตาลสางสำหรับเด็กได้ด้วย นะครับ ต่อไปอ่าอันนี้ก็จะผ่านไป อันนี้ครับ อันนี้จะเห็นว่าใบก็จะออกลักษณะเป็นสามใบเหมือนกัน นะใบจะเป็นนิ่มและเป็นลูกกำมะหยี่นะฮะจะมีขนเล็กๆๆเป็นลูกกำมะหยี่นิ่มนวลมากนะครับต้นนี้เราเรียกว่า ควาวเครือแดงนะควาวเครือแดงถ้าควาวเครือดำเนี่ยไอ้ควาวเครือขาวจะมีลักษณะใบเป็นมัน แต่ก็ออกเป็นสามแฉกเอ่อสามใบตรงสามใบเหมือนกัน นะฮะแต่นี้จะออกเป็นนุ่มๆแล้วมีเป็นกำมะหยี่มีขนเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยอันนี้เรียกว่าควาวเครือแดงก็มีสรรพคุณบำรุงเนื้อหนังให้เต่งตึงแต่ก็เน้นไปทางบุรุษนั่นเองนะครับ ควาวเครือแดงนะครับ อันนี้ต้นมะหวดนะมะหวดใช้แก้ไข้แก้โรคผิวหนังผื่นคันนะฮะอันนี้มะหวดถ้าเราไปตามป่าละเมาะก็คงจะเห็นนะมะหวดมะหวดหรือสีหวดนั่นเองมะหวดหรือสีหวด นะครับ คัดเค้าเครือ นะคัดเค้าเครืออันนี้เป็นไม้ อ่าอ่าจริงๆเม็ดคัดเค้าเนี่ยใช้ขับฤดูและถ้าใช้มากก็แท้งได้คัดเค้านะเป็นยาขับโลหิตฤดูมียาที่เรียกว่าประสะคัดเค้า นะครับ ประสะคัดเค้า ครับเรามาต่อกันนะครับอันนี้ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เรียกว่าคัดเคล้าคัดเคล้าหรือคัดเคล้าเครือนะครับใช้ผลนะผลตัวนี้ก็ใช้ขับประจำเดือนขับฤดูฟอกโลหิตได้ใช้บำรุงโลหิตได้ นะนะมีรสออกร้อนนะครับคัดเคล้าซึ่งเป็นไม้เป็นไม้ประดับได้เพราะมีมีดอกสีขาวกลิ่นหอมมากแล้วเรียกดอกคัดเคล้าแต่ผลของเขานั้นก็มีลักษณะเป็นผลใหญ่มีเม็ดลอนๆนะครับก็ไปดูในตัวยาแห้งด้วยแล้วกันนะครับก็มียาตำรับหนึ่งที่เรียกว่ายาประสาทขัดเขาซึ่งใช้ในการบำรุงโลหิตและแก้ ใช้ขับโลหิตฤดูได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นคัดเค้าอย่างหนึ่งคัดเค้านี่จะมีหนามนะครับมีหนามโค้งงอนะถ้าปลูกไว้เป็นริมรั้วนี่นะฮะ หมาก็ยังเข้าไม่ได้เลยเพราะมันจะแหลมแล้วก็โค้งงอแล้วถ้าเกี่ยวติดนี่เอาออกยากมากนะเจ็บปวดนะครับ อันนี้ก็เป็นใบคนทีเขมานะฮะเห็นไหมคนทีเราบอกแล้วมีสามอย่างคนทีขาวคนทีสอเอ้ยคนทีเขมา อ่าคนทีเขมาคนทีขาวทะเลคนที คนทีสอนะครับคนทีสออันนี้ก็เป็นลักษณะใบอันนี้ก็ใช้ใบในในการลดไข้ได้ด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็นผักเอ่อเขาเรียกผักเคล็ดนะผักเคล็ดนะผักเคล็ด นะมองเผินๆถ้ามีดอกก็จะออกสีเหลืองๆคล้ายๆกับ อดอกของขี้เหล็กนะครับแต่นี้เราเรียกผักผักผักเคล็ดผักเคล็ดนะใช้ใบลดไข้ความร้อนได้นะครับ อันนี้ก็คงถ้ามองดูนี่น่าน่าจะเป็นต้นเอ่อ เอ่อ ใบ อะไรนะเขาเรียก กระท่อมนะฮะเป็นใบกระท่อม นะเป็นกระท่อมชนิดหนึ่งนะฮะแต่เป็นกระท่อม ไม่ใช่กระท่อม ไม่ใช่กระท่อมตัวที่เป็นยาเสพติดนะแต่นี่เป็นกระท่อมนา นะครับ อันนี้สันพระมรนะฮะสันพระมร สันพระมรนะก็ใช้ใบแก้พิษสัตว์กัดต่อยได้นะสันพระมร นะอันนี้สันพระมรเช่นเดียวกันนะ มีสันพระมรสันพระหอมนะ ประทัดฝรั่งหรือประทัดจีนนะอันนี้ หาดูดอกนะฮะสวยงามนะฮะ อันนี้คืออะไรครับ อันนี้จะเป็นดอกสีขาวจุดสีชมพูตรงกลางนะฮะอันนี้เราเรียกว่า ตีนเป็ดน้ำ นะครับตีนเป็ดน้ำ แต่ถ้าเป็นดอกสีขาวจุดตรงนี้เราเรียกตีนเป็ดทะเล นะตีนเป็ดทะเลนะฮะตีนเป็ดทะเล นะก็เป็นตีนเป็ดน้ำชนิดหนึ่งนะครับพวกนี้จะลดเมาเบื่อหมดใช้ ดอกใช้ใบแก้กากเกลื้อนได้นะครับแก้โรคผิวหนัง อันนี้ก็เป็นผักชีฝรั่งนะฮะ อันนี้เป็นว่านตีนตะขาบหรือตะขาบบิน นะใช้ตำตำตำนะผสมกับสุราเล็กน้อยมาตำพอกจุดที่โดนพิษสัตว์กัดต่อยได้นะครับหรือมาดองเหล้าก็ได้นะฮะตำดองเหล้า อันนี้ก็ตีนเป็ดนะฮะเป็นตีนเป็ดน้ำหรือพะเนียงน้ำนั่นเองน่าจะมีลูกลูกนี้สวยงามแต่กินไม่ได้นะครับรสเมา นะห้ามกินนะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาเอาก็ลูกแก่มาแกะแล้วทำเป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ตีนเป็ดน้ำ เทียนกิ่งนะเทียนกิ่งเทียนกิ่งนี่ก็ใช้ใบนะครับมาตำพอกพิษฝีพิษอักเสบได้เล็บขบได้นะครับ อันนี้เราก็ใช้ใบใช้กิ่งนะฮะไปสกัดตอนนี้รสฝาดนะครับเทียนเทียนกิ่งตัวนี้รสฝาดก็สามารถใช้แก้ท้องเสียสมานบาดแผลได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ มหาลัยกำแพงแสนนะฮะมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนก็ได้เอาเทียนเทียนกิ่งเนี่ยมาสกัดทำเป็นยาล้างฆ่าเชื้อนะครับคล้ายๆกับเบตาดีนนั่นเองนะไปล้างฆ่าเชื้อให้กับ ให้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นมันเทศนะ นี่เป็นน้อยหน่าน้อยหน่าก็เมล็ดนะใช้เมล็ดตำๆผสมกับน้ำมะพร้าวนะแล้วก็พอกไว้ที่หัวฆ่าหัดเหาฆ่าเหาได้นะครับแต่ต้องระวังเข้าตานะครับ อันนี้ก็ นะเป็นลูกสีเหลืองๆใบใบจะเหมือนลักษณะต้นกระทิงตอนนี้เราเรียกว่าต้นสารพีจำไหมฮะ สารพีถ้าต้นกระทิงเนี่ยใบจะใหญ่มนกว่ากว้างกว่าเราเรียกสารพีแนน แต่นี่ต้นสารพีซึ่งดอกสารพีก็ใช้แก้ลมบำรุงหัวใจเป็นตัวยาที่สำคัญอยู่ในเกสรทั้งห้า ทั้งเจ็ดและทั้งเก้านะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตอนนี้ไม่แน่ใจนะเอาขานไปก่อน อันนี้ก็เป็นดีปรีดีปรีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เป็นจิกทะเลนะใบใหญ่เปลี่ยนจิกทะเล นะดอกจิกทะเลนะฮะดอกจิกทะเล อันนี้ก็เป็นชาคอยนะชาคอย ชาคอย อ่าอันนี้ต้น มะคำดีควายนะฮะลักษณะใบลอนๆนี้แล้วถ้าจับท้องใบดูจะมีลักษณะเหมือนกำมะหยี่ นะครับมะคำดีควายเราก็ใช้ลูกมะคำดีควายแก้ไข้พิษไข้กาฬแต่ในใช้ภายนอกก็ใช้แก้ชันตุนั่นเองใช้ต้มนะมาเอาน้ำมา มาสะสีสะหัว อันนี้ต้นยางน่องนะฮะดูนะฮะนี่ผลของเขาจะออกซ้ายขวา นะใหญ่มาก นะยางน่องก็ทำให้ฤทธิ์ยาแล่นเร็ว แล้วก็มีพิษต่อหัวใจได้เขาบอกว่าใช้ยางน่องเนี่ยมาผสมกับยาพิษแล้วก็ยิงสัตว์นะฮะพอสัตว์โดนเข้าไปก็จะทำให้ฤทธิ์ยานั้นวิ่งเข้าหัวใจได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ยางน่อง นะเป็นเถาเป็นเถานะฮะเลื้อย นะครับเป็นเถา อันนี้ก็ผลของยางน่องนะครับต้นยางน่อง อันนี้ก็เป็นต้น อ่าอันนี้ใบจะไม่ชัด เอาใหม่ครับใบเมื่อกี้นี้ นะอันนี้เป็นต้น ลำดวนนะครับ ต้นลำดวน จะเห็นว่าใบใบเขาจะออกตรง เยื้องกันเป็นดอกลำดวน คล้ายกับบุญนาคบุญนาคจะออก ก้านใบจะออกตรงกันตรงกันข้ามแต่นี้จะออกสลับนะครับให้ดูตรงนี้ อันนี้คือลำดวน นะ อันนี้คือต้นใบไม้สีทองนะครับใบไม้สีทอง อันนี้ใบไม้สีทองนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับนะใบดอกจะออกสีเหลืองๆใบเป็นขนนกใบฟอร์มใบเขาจะมองเหมือนขี้เหล็ก นะฮะ อันนี้เราคือต้นสแหมสารนั่นเอง แสมสารนะครับแสมสารนะแสมสารเราก็จะใช้แก่นแสมสาร ใช้แก้กระษัย นะ ใช้แก้กระษัยนะครับใช้ เกี่ยวกับเรื่องของโรคสตรีครับน้ำเข้าป่าได้นะครับแก่นแสมสารจะสีดำเมื่อมเลย นะครับแต่นี่คือลักษณะใบของเขามัน ใบมันเลยนะฮะอันนี้คือแสมสารนะครับ อันนี้คือนะฮะเป็นใบเหมือน รูปหอกจับเว้าลงไปมีดอกขึ้นมาอันนี้เราเรียกว่าฟักข้าวนั่นเองต้นฟักข้าว นะฟักข้าวก็ใช้เดี๋ยวนี้นิยมกันเอาผลมาทำเป็นน้ำผลไม้นะจริงๆมีคุณค่าเป็นผักพื้นบ้านยอดก็มากินเป็นลวกแล้วก็เป็นอาหารได้นะครับส่วนรากเราใช้ทางยาก็ใช้ลดไข้ลดความร้อนนั่นเองนะครับอันนี้ฟักข้าว ทีนี้ก็มีการปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจแล้วด้วยนะครับเพราะลูกจะสวยงามมากจะออกเป็นลูกเหมือนขนุนเล็กๆนะครับออกสีเหลืองอมส้ม นะฮะ อันนี้ก็เป็นดอกฟักข้าวนะครับฝักดอกฟักข้าว นะ อันนี้ก็ต้นน่าจะเป็นต้นสีหวดผ่านมาแล้ว อันนี้ต้นตาเสือโทษทีเมื่อกี้ต้น ต้นตาเสือเมื่อกี้ อันนี้ต้น สำโรงนะฮะลักษณะต้นสำโรง นี่ใบสำโรงนะจะออกใบ หนาๆแตกออกจากจุดเดียวกันประมาณ เจ็ดแปด ใบนะฮะเป็นวงเห็นไหม นี่ต้นสำโรง นะอันนี้ก็เป็นฝักของ ฝักของต้นฝักของต้นสำโรงนะเป็นฝักคล้ายๆกับลูกสะบ้า นะ คล้ายๆกับลูกสะบ้า นะ อันนี้ก็เป็นนางแย้มเป็นนางแย้มชนิดหนึ่ง นางแย้มป่านั่นเองนางแย้มป่า อันนี้ก็เป็นผักบุ้งทะเลเห็นไหมครับลักษณะใบผักบุ้งทะเล แก้ลมเพลมพัดนะครับเป็นแก้พิษแมงกะพรุนได้ นะอันนี้ก็ต้นเสนียดนะเสนียด ชื่อเสนียดแต่รากใช้ แก้วัณโรคนะครับแก้ไข้แก้วัณโรค นะนี่ก็เสนียดอย่างหนึ่งต้นเสนียดนะครับ เห็นไหมบำรุงปอดแก้วัณโรคได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น อ่าพยายาหรือกระแจะนั่นเอง นะจะใบฟอร์มใบจะคล้ายๆกับต้น คนทาแต่คนทาจะเป็นลักษณะเลื้อย เลื้อยเถาเยอะแล้วก็แล้วก็ยอดใบจะอ่อนวัดอ่อนสี แดง กระแจะหรือพยายาเห็นไหมแก้ปวดเมื่อยแก้ประดงได้ นะครับ นะอันนี้ก็ขึ้นต้นอุโรค ก็มีหงอนไก่ทะเล อันนี้ต้น ปอบิดนะปอบิดจะเห็นว่าฝักของเขาเนี่ยจะบิดเป็นเกลียวเลย รสฝาดนะแก้ท้องเสียได้นะครับ อันนี้ต้นนะฮะใบแตกเป็นแฉกเราเรียกว่าต้นตองแตกหรือรากทนดีใช้ทำให้ระบายท้องนั่นเองตองแตกหรือทนดี นะฮะ อันนี้ก็เป็นจิกนะฮะจิกสวน นะต้นแก้ปวดศีรษะ นะอันนี้ก็เป็นจิกทะเล อันนี้เป็นลำโพงนะลำโพงกาสลัก นะแล้วก็จบอันนี้อันนี้สำหรับเทคนิคอาจารย์ก็ขอแค่นี้ก่อนนะฮะก็คงจะได้ความรู้ก็คงจะพวกเราคงจะได้รับความรู้ไปพอสมควรนะครับสวัสดีครับ